ข่าวนี้นะครับผมเอามาจากเพจนะครับสรยุทธ สุนทรจินดากรรมกรข่าวนะครับ เรื่องของครูปรีชานะครับคนดังคดีหวย สามสิบ ล้านนะ ประกาศลงสมัครสสกาญจนบุรีนะฮะชูนโยบายเลือกครูปรีชาหวย แปดสิบ บาท ซื้อหวยอย่างมีความสุขนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับนายปรีชาไข้ควรนะ หรือครูปรีชาเนี่ยที่โด่งดังในคดีหวย สามสิบ ล้านเนี่ยเตรียมเปิดตัวลงสมัครสสกาญจนบุรีนะครับในสังกัดพรรคนะฮะประชากรไทยนะฮะในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ด้วยเหตุที่ลงสมัครเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเพราะอยากใกล้ชิดดูแลประชาชน สาเหตุที่ลงพรรคประชาไทยเพราะชอบนายสมัครสุนทรเวช ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยได้โพสต์คลิปครูปรีชานะครับเปิดตัวลงสมัครสสกาญจนบุรีนะฮะชูนโยบายช่วยเหลือดูแลการขายสลากเกินราคานะฮะทุกคนจะซื้อหวยในราคาเท่าเทียมกันคือ แปดสิบ บาทนะฮะยิ้มยังมีความสุขซื้อหวยยังมีความสุขเมื่อเลือกครูปรีชาใคร่ครวญ อืม ทุกคนมีความเห็นว่าไงบ้างครับว่าครูปรีชาจะเล่นการเมือง คดีเขาจบยังอ่ะคดียังไม่จบเลยไม่ใช่เหรอฮะแล้ว คดีไม่จบ แล้วเลือกตั้งได้เหรอครับผมอันนี้คือเขาต้องตรวจสอบไหมนี่คือคือผมไม่รู้จริงนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยการเลือกตั้งครั้งเนี้ยคือมีคนดังนะครับสมัครเป็นสสกันเยอะมาก คือมีแทบทุกพรรคเลยนะไม่ว่าจะเป็นพรรค ฝ่ายไหนก็ตามมามีทุกพรรคเลยที่เอาคนดังนะครับมาเป็นสสของพรรคตัวเองอ่ะ คือ อยากรู้ว่า คนไทย อย่างอย่างเราเนี่ย คือเชื่อมั่น คนดังหรือดารา ได้ใช่ไหมจะพูดว่ายังไงดี คือบางทีดาราหรือคนดังอ่ะเขาก็จะอาจจะไม่ได้เก่งในด้านของการบริหารงานประเทศก็ได้นะคือเราไว้ใจจริงๆเหรอที่จะเอาคนดังหรือดารา มาเป็นสสของเราอ่ะอืมบางคนผมเจอ คือยังพัวพันกับคดีของ Forex อยู่เลยอ่ะก็เหมือนเหมือนจะมีการเปิดตัวหรืออะไรสักอย่างอ่ะก็ ก็สามารถเป็นสสได้เหรอสามารถสมัครได้จริงเหรอ หรือบางคนนะครับเป็นดาว TikTok นะ คือผมดูในโปรไฟล์อ่ะคือมันก็ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับอ่าการทำงานในสายบันเทิงอ่ะคือถึงจะกำลังเรียนปอโทอยู่แต่ก็ใช่ว่าเขาจะเก่งด้านการบริหารประเทศหรือเปล่าคือเรามั่นใจคนบันเทิงเพื่อที่จะ มาดูแลประชาชนอย่างเราจริงๆเหรอนี่คือการตั้งคำถามอ่ะ คือผมจะไม่ได้ด้อยค่าของศิลปินดาราที่ไปสมัครสสหรือไปสมัครเป็นนักการเมืองนะแต่คือผมจะพูดอีกมุมหนึ่งว่าคือคนที่เป็นดาราหรือคนที่เป็นคนดังเนี่ยเขาอาจจะมีความสามารถจริงๆนะผมว่าเชื่อว่าบางคนก็มีความสามารถจริงนะแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาสมัครครั้งนี้คือบางทีเขาอาจจะเก่งด้านการแสดงอะแต่ การบริหารประเทศนะฮะการบริหารคนนะการทำให้คนมันอยู่ดีกินดีคือ มันจะพูดด้วยทัศนคติหรือพูดด้วยแง่คิดของเขาอย่างเดียวไม่ได้มันคือมันต้อง ทำในหลายๆอย่างอ่ะผม ผมคิดว่าบางทีเขาอาจจะ ไม่เหมาะ หรือเปล่า เขาอาจจะไม่เก่งแล้วก็ทำไม่ได้ก็ได้นะ อืม